Ayamānimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ brahmacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā Koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Vijjācaraṇasampanno sugato.
Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ.
นี่มันจะเป็นแบบนี้ไง ขามันเป็นแบบนี้
Manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāri āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu. Devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุก่อนนะครับพระอาจารย์ รังสีท่านได้เข้าประเคนจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรมแด่พระมหานาค สสเกรียงไกรกิตินเรศวรสองดรเกยูนโชคลาภเลิศ CEO แบรนด์ UNC 3คุณพันธิตารังสีจ๋า UNC นะครับขอได้เชิญโอกาสนี้ครับ เมื่อทั้งสี่ท่านได้เข้าประเคนจตุปัจจัยแล้วนะครับเราจะได้สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปสังโฆ สังฆังนามามิ
ลำดับนี้นะครับ
สิทธิจิตตังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภ ชัยหิจิตตังปิยังมะมะทุกคนไหลมาข้าวของไหลมาเงินไหลกองทองไหลมานัทธานิติ พุทธาภิเษกังนิธิตังการประกอบกิจ ในการอันเป็นมหามงคลพุทธาภิเษกพระพุทธเลกธรรมกิติมหามงคลหลวงพ่อการเวลาท่านเถิด ขอทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันหน้าผ่องโสภิตสำเร็จผล สุขาน้ำสำราญบันดาลดลพละล้น ก้าวหน้าสถาพรจงทุกประการ ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยที่ได้ตั้งใจไว้ทุกประการ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดแก้วได้แหวนคิดเพชรได้แก้ว นึกสิ่งใดขอให้ความสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการหลวงพ่อการเวลา ไปสู่อนาคตแห่งความเป็นมหามงคลโชคดีมีชัย นะครับจงบังเกิดปีแด่ทุกท่าน พุทธมหาบารมีธรรมะมหาบารมีสังฆมหาบารมี พุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตาอรหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ พระพุทธเลกธรรมกิติมหามงคลจงอำนวยอวยชัยสำเร็จสิทธิผล ให้กับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกผู้ทุกนาม นะครับให้โชคดีมีชัย นะครับเดินทางกลับแคล้วคลาดปลอดภัย ขอทุกท่าน จง
นะครับ พร้อมกันนั้นตอนนี้โยมผ้าป่าการเวลาเหลือน้อยแล้วนะ โยมที่จะ สร้างอานิสงส์ตรงนี้โยมถ้า200เอา6 ล้านกลับบ้านไปด้วยโยม ให้แจ้งบอกกรรมการตรงนี้นะ พร้อมกันนั้น เจ้าภาพท่านใดที่ได้จอง พระบูชาขนาด5 นิ้วหลวงพ่อ เลขธรรมกิตติมหามงคลโยม นะครับ ตอนนี้โยมเสียบไม้ปักเลยจ้ะ นะตกเจิดนะโยมนะใครที่จองไว้ นะคะมารับได้พร้อมกันนั้นพระป่าโยมครั้งเดียว
ขออนุญาตนะครับ ขอสงวนสิทธิ์ให้กับคณะทีมงาน ซึ่งจะเป็นผู้เดินทางออกจากภาชนะและส่งไปให้กับคนผู้โดยสารของนายก ลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่ง หยิบออกจากพานภาชนะโดยท่านเองนะครับ ขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ให้กับคณะทีมงานของผู้จัดการพิธีในวันนี้เท่านั้น
ตกใจหมดเลยท่าน ตอนนี้น่าจะเสร็จทุกอย่างแล้วเนาะเหลืออีกอย่างเดียวยังไม่ได้เสร็จโยมเพราะว่าหลวงพ่อยังไม่ได้มาพิจารณา ตรงนี้โยมพระป่าแห่งกาลเวลาเชิญจับ นะ ตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายปลายบุญแล้ว ญาติโยมที่ได้มาร่วมด้วยมาช่วยกัน นะตรงนี้เป็นเจ้าภาพพระป่าแห่งอดีตโยม พระป่าแห่งอดีต นะท่านใดมีโอกาสเชิญนะ ท่านใดมีโอกาสเชิญจ้ะ และสำหรับ
กล่าวคำถวายผ้าป่าแด่สมเด็จหลวงพ่อพระครูพิราชธรรมโสภณจะได้ไปพิจารณาผ้าป่า เทียบมาโต๊ะเทียบมาข้างหน้านี่เลย ออกมาข้างหน้า
7 เฮ้ยนั่น10แล้ว นี่9นี่8
เอ่ยทีตรงนี้ผมจะได้รับไป อ๋อ3942 3942ไปแล้วตะกี้เนี่ยมีสองท่านรับไปแล้ว ไม่เป็นไรครับเป็นผู้ชายสองคน